ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้กันบ้างนะครับ รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุน
ครับ อืม
เราดูตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยภาพใหญ่นะฮะก็ดูเป็นขาขึ้น
ครับ อาใช่
นะแต่จุดหมายปลายทางที่ 1,300 จุดเนี่ย
อือฮึ
แม่มันไม่ถึงสักที
เออไม่ถึงสักทีเออ
มันทำท่าทำทางเหมือนว่าจะต้องถึงนะแต่มันก็ยังไม่ถึง
อาๆๆใช่ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเออ
ทีนี้โจทย์ถัดมาคือว่าหากถึงแล้วเนี่ยมันจะยืนระยะต่อไปได้ไหม
อืม อืมครับ
นะไอการปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณ 1,300 จุดตรงนี้มันสอดคล้อง
อือฮึ
กับเซนติเมนต์นะฮะที่เป็นอยู่จริงหรือไม่
อืม อา
มันสอดคล้อง
ครับ
กับ outlook ทางเศรษฐกิจ
อือฮึ
นะที่มีการประเมินกันไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่
อาใช่
มันสอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยที่ขณะนี้ก็กำลังจะเห็น
อืม
รูปหน้ารูปโฉมของครม.ใหม่
ครับ อา
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
ครับอือฮึ
จริงหรือไม่ นะ
เออๆครับ
คือมันต้องตั้งเป็นประเด็นไง
อา
นะว่าไอ้ดัชนีทั้งเนี้ยมันขึ้นมาได้ขนาดนี้
ว่า ครับ
มันจริงไหม
เออมันจริงไหมเออนะ
<laughs>
เออนะครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับคุณชัยยศจีวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณชัยยศครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เราก็โปรยหัวตั้งเป็นประเด็นกันไว้ว่าเอ๊ะ 1,300 จุดนี้มันดูทำท่าทำทางจะขึ้นไปถึงแต่ยังไงมันก็ยังไม่ถึงสักทีนะฮะแล้วก็มีโจทย์ถัดมาว่าถ้าถึงแล้วเนี่ย มันจะยืนระยะได้ไหมไอ้ 1,300 จุดหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับบริบทสอดคล้องกับความเป็นไปของประเทศไทยจริงหรือเปล่า หรือมากน้อยแค่ไหน
ครับผมก็ต้องบอกว่า 1,300 จุดเนี่ยทางกรุงศรีเรายังมองว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบได้
อืมครับ
นะครับ ถามว่าทำไมนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ธีมหลักใหญ่ๆเลยเนี่ยทางกรุงศรีเราเนี่ยมองเรื่องของตัวฟันโฟต่างชาติ
อือฮึ
นะครับมีโอกาสที่จะสวิตช์กลับเข้ามาในส่วนของพวก emerging market
อือฮึ
นะครับถามว่าทำไมนะครับเนื่องจากว่าช่วงก่อนเนี่ยนะตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ระดับสูงนะครับนักทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเป็นแบบลักษณะของหุ้นที่เป็นหุ้น growth มากกว่านะครับก็อย่างเช่นพวกกลุ่ม
ครับ
tech นะถ้าเราเห็นกันนะ NASDAQ นะฮะหรือว่าพวกกลุ่ม tech ต่างๆเนี่ยนะ ช่วงประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกวิ่งขึ้นมาได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับตัวเลขการจ้างงานของฝั่งสหรัฐเนี่ยออกมาต้องบอกว่าอ่อนแอลงต่อเนื่องเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีการ tone down ลงมาด้วยนะในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ในส่วนของตัวเฟดเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากนะที่จะมีการปรับดอกเบี้ยลงในช่วงที่เหลือนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมเฟดนะครับซึ่งทางเราก็มองว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลง 0.25 นะครับทีนี้การลดดอกเบี้ยตัวนี้เลยแหละฮะมันจะทำให้ตัวโฟต่างชาติเนี่ยสวิตช์นะฮะจากเดิมที่กี้นี้ผมบอกว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับหุ้น
อือฮึ
growth หุ้นกลุ่ม tech
ครับ
นะครับมันจะกลับมาสู่หุ้นที่เป็นพวก value play นะ value play อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นพวกค้าปลีก
อืม
นะครับอย่างเช่นกลุ่มไฟแนนซ์กลุ่มแบงก์พวกนี้นะครับพวกนี้มันจะกลับมาในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางกรุงศรีเราเลยยังค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกนะครับว่าตัว Index เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,300 จุดได้นะครับ
ทีนี้พูดถึงกรณีของสหรัฐอเมริกาก็ขออนุญาตข้ามฟากไปทางนู้นสักนิดหนึ่งคือด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเช่นการจ้างงานที่ดูแล้วอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก
ครับ
ดูทิศทางเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเนี่ย
ครับ
คำถามคือความกังวลเกี่ยวกับฟองสบู่แตกในสหรัฐ มันมีแนวโน้มมีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
ถามว่าฟองสบู่เนี่ยคงยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะที่มีการขึ้นภาษีการนำเข้ามาเนี่ยมันทำให้การขาดดุลของเขาเนี่ยลดลง
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าฟองสบู่อะไรยังคงคิดว่ายังไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
นะเพียงแต่ว่าเรื่องของตัวโฟนะอาจจะมีเรื่องแรงขายที่เข้ามาเป็นพักเป็นสลับพักตัวอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะครับ
อืม
เรื่องฟองสบู่คิดว่าคงยังไม่ได้ขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
นะครับ
โอเคทีนี้เอาละในระยะสั้นดีตรงที่ว่า flow มันจะไหลเข้ามาทีนี้ดูระยะกลางขึ้นไปและเกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานของแต่ละตัวหุ้นด้วยเนี่ยนะฮะคือบาทที่แข็งขึ้นมามันจะเป็นอุปสรรคไหมต่อการเติบโตของผลประกอบการในอนาคต
ครับผมอันนี้ต้องบอกว่าตัวบาทแข็งเนี่ยจริงๆถ้าเป็นในเรื่องของตัวฟันโฟเนี่ยถือว่าดี
อืม
อืม
นะเพราะว่ามันเป็น
ฟันโฟลนะเงินทุนที่ไหลเข้ามา
ลักษณะของการ เงินทุนที่ไหลเข้ามาใช่ครับ
อืม
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนครับเงินบาทที่แข็งค่าเร็วแบบนี้มันก็ไปกดดันนะกับพวกหุ้นกลุ่มส่งออก นะอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือพวกกลุ่มอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยลบ
อืม
ในบางกลุ่มมากกว่า
อืม
นะครับส่วนกลุ่มที่เขาได้ประโยชน์ก็มีนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่นำเข้านะครับพวกสินค้า
อืม อืม
IT เนี่ยนะฮะพวกแท็บเล็ตมือถือพวกนี้นำเข้าเกือบหมดแล้วฮะ
อืม
นะครับเพราะนั้นพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่มีหนี้นะที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์เยอะๆเนี่ยพวกนี้ก็ได้ประโยชน์
อืม
นะครับเพราะนั้นก็มันเหมือนกับว่ามันพอที่จะชดเชยกันได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มส่งออกน่าจะ
อืม
ต้องมีเรื่องของการ manage ในเรื่องของตัว เอฟเฟกต์ ให้ดีนะครับ
อืมโอเคทีนี้ถ้าชั่งน้ำหนักสองฝั่งคุณชัยยศเอาเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยก่อนนะ ชั่งน้ำหนักสองฝั่งทั้งฝั่งที่ชอบบาทแข็งกับไม่ชอบบาทแข็งเนี่ย ฝั่งไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากัน
ครับผมแน่นอนครับก็ต้องชอบบาทอ่อนมากกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักของกลุ่มส่งออกก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะในส่วนของเดลต้านะฮะเพราะว่า
อ๋อ อืม
ครับ
เป็นตัวที่แบบ Market Cap ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ
อืมอืมอืม
อืมโอเคงั้นก็คือการที่บาทแข็งขึ้นมาอาจจะดีในเรื่องของ
ครับ
fund flow แต่ต่อ fundamental นั้นกลุ่มที่จะเสียประโยชน์มีมากกว่ากลุ่มที่จะได้ประโยชน์สรุปอย่างนี้ได้ไหม
มาไอ้อย่างนี้ดีกว่าคือถ้าในเรื่องของยอดขายเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะว่าถ้าบาทแข็งปุ๊บยอดขายจะลดลงอันนี้ไม่ชัดเจน
อืม อืม
แต่ในเรื่องของตัวรายได้นะสมมุติว่าขายสินค้าเอาไปได้เป็นเงิน US เข้ามาเนี่ย
อืม
แน่นอนครับการที่จะแปลงกลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยตัวรายได้เงินบาทของเขาเนี่ย
อืม
มีแนวโน้มจะลดลง
อื
เป็นอย่างนั้นดีกว่าอันนี้นะครับ
ม
อ๋อครับพูดถึงโฟนะครับขออนุญาตถามคุณชัยยศเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเมื่อวานเนี่ยเราได้เห็นปรากฏการณ์เงินที่มันไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้เนี่ยเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียวเนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยภาพของจากตราสารหนี้มันจะมาถึงตราสารทุนยังไงบ้างครับขอภาพตรงนี้นิดหนึ่งฮะ
ครับผม จริงๆต้องบอกว่าถามว่ามันลิงก์กันขนาดนั้นไหมนะต้องบอกว่ามันไม่ได้ลิงก์กันขนาด
อืม
นะเพราะว่าตราสารหนี้เนี่ยถ้าเขาเข้ามาเนี่ยแสดงว่าเขามองในเรื่องของ คือถ้าเข้ามาในตราสารหนี้เยอะๆเลยเนี่ยนะอย่างเช่นเมื่อวานนี้
ครับ อืม
เขาอาจจะมองในเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงที่มันอาจจะยังมีเขาเลยยังกลัวที่จะเข้ามาในส่วนของตลาดหุ้น
อืม
นะจริงๆมันควรจะกระจายเข้ามานะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เข้ามาหุ้นครับแต่ว่าเข้ามาไม่ได้เยอะเลยนะประมาณ
อืม
300-400 ล้านแค่นั้นเอง นะครับ
อืม
อืม
แสดงว่าทางนักทุนต่างชาติยังให้น้ำหนักนะว่าตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงใกล้ๆบริเวณ 1,300 เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดีในระยะสั้นนะอาจจะต้องรอจังหวะในการ
อืม
ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับเหมือนกับว่าถ้าเขามาซื้อช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการไปไล่ราคาหรือเปล่านะครับก็เลยอาจจะทำให้
อืม อ่า
flow เนี่ยยังไม่ได้ไหลเข้ามาในช่วงนี้มากคือไหลเข้ามาในตลาดหุ้นมากนะ
อืมอืม
นึกภาพออกไหมฮะเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าตัวบอนด์กับตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันลิงก์กันขนาดนั้นมันเข้าบอนด์ต้องเข้าหุ้นด้วยเข้าหุ้นด้วยต้องเข้าบอนด์ด้วยต้องบอกว่าไม่ใช่มัน
ครับ อืม ครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับ scenario ในแต่ละช่วงนะครับคือง่ายๆคือมองเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลัก
อืม ครับอ๋อ
นะครับ
อ๋อไม่ใช่ว่ามาพักในตราสารหนี้ก่อนเดี๋ยวรอสถานการณ์ของตลาดหุ้นแล้วก็เข้าตลาดหุ้นอีกทีไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็
อืมอืม
ถ้าเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเขาคงต้องมองเรื่องของตัวโอกาสมากกว่าอย่างเช่นนะสมมุติว่าเขามองว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลใหม่เข้ามาหรือมีการเลือกตั้งใหม่เข้ามาแล้วเศรษฐกิจของบ้านเราจะโตได้แบบ
อืม
ผิดหูผิดตาจากปีก่อนอันเนี้ยผมเชื่อว่า
อืม
เงินจะเข้าตลาดหุ้นมากกว่าเข้าบอนด์
อืมอืมนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขายังอาจจะยังไม่ได้มั่นใจ
ครับ ครับอืม
นะครับว่าเอ๊ะเป็นรัฐบาลที่เข้ามาแค่ประมาณสัก4 เดือนตรงเนี้ยเอ๊ะมันจะยังไงนะครับแล้วรูปร่างหน้าตาสมมุติมีการเลือกตั้งใหม่รูปร่างหน้าตาของรัฐบาลชุดใหม่จะเป็นยังไงเขาอาจจะยังไม่ได้มั่นใจชุดนั้นก็เลยมาที่บอนด์เยอะนะครับแต่ว่าหุ้นก็มีเข้ามาแต่ว่าเลือกเป็นรายตัวมากกว่านะครับ
อืม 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 อ๋อ อ๋อ อ๋อเอ๊ะแสดงว่าอย่างฟันโฟที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่รัฐบาลของคุณอนุทินอย่างเดียวเขามองข้ามช็อตไปถึงรัฐบาลหน้าเลยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะคุณชัยยศ
แน่นอนครับรอบนี้ผมเชื่อว่าเขามองข้ามช็อตไปตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ต้องอย่าลืมนะ flow ของต่างชาติเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาเดือนกรกฎาคมนะฮะ
อืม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 ครับ
อืม
ตรงนี้มันเดือนกันยานี่คือถ้าเขาไม่มองยาวๆเนี่ยผมเชื่อว่า flow เขาไม่ไหลเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎา นะครับถ้าจะไหลออกเร็วอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่การลงทุนแล้วมันอาจจะเป็นพวก
อืม
hot money มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยด้วยการที่ไหลเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นภาพการไหลออกที่แบบ
อืม
โอ้โหเยอะแยะมากมายนะยังเชื่อว่าตัวเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยยังอยู่นะครับเราเลยมองว่าตัวมันนี่ที่เข้ามาในโฟที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการลงทุนระยะกลางยาวมากกว่านะครับ
อืม
อืมอืม
ก็คือเป็นเม็ดเงินที่พร้อมจะมาลงทุนระยะกลางยาว keyword มันอยู่ตรงนี้คือไม่ใช่แบบเข้ามา
ใช่แล้วก็ดูต้นทุนที่เขาได้ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำด้วยนะได้อยู่ประมาณ
อืม
เอ่อ
สัก 1,100 จุดนะบวกลบประมาณโซนนั้นด้วยนะ
ไม่ใช่แบบลักษณะเข้ามาตีหัวเข้าบ้านเหมือนกับหลายๆครั้งในอดีตที่ผ่านมาโอเค
ครับ
อืม
ทีนี้ถามในมุมมองของกรุงศรีในมุมมองของคุณชัยยศเนี่ย sentiment ของรัฐบาลอนุทินหนึ่งเป็นอย่างไรเท่าที่เห็นรูปหน้าค่าตาครม.และก็แนวนโยบายณขณะนี้
ครับก็ถือว่า ต้องบอกค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับคือ
อืม
เป็นไม่ว่าจะเป็นคนนอกคนในที่เขาไปเชิญเข้ามาก็ถือว่าก็ต้องบอกเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะแล้วก็มีผลงานการันตีในช่วงที่ผ่านมาอยู่
อืม
เยอะมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการ action นะจะสังเกตได้เลยนะช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นพวกนโยบายนะหรือการมีข่าวเข้ามานะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รอนี่แหละฟื้นกำลังการซื้อ
อืม
ฟื้นในเรื่องของกำลังซื้อในประเทศให้เพิ่มขึ้นนะเพื่อให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมัน
อืม
run ได้นะครับเพราะต้องยอมรับว่า
อืม
รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ย action ค่อนข้างเร็วนะการทำงานถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะฮะในการตอบโจทย์ตอน
อืม
เศรษฐกิจตอนนี้นะครับ
อืมอืมนะครับมาทิ้งท้ายด้วยในแง่ของกลยุทธ์ในวันนี้บ้างฮะหรืออาจจะข้ามสัปดาห์ไปถึงสัปดาห์หน้าในแง่ของการลงทุนในวางกลยุทธ์ยังไงแล้วก็ ธีมหุ้นที่จะเล่นในช่วงนี้เนี่ยกำหนดยังไงดีครับคุณชัยยศครับ
ใช่ครับผมก็ทีนี้มีเกริ่นไปละนะก็คือในเรื่องของบาทแข็ง
อืม
นะครับบาทแข็งเนี่ยแน่นอนครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็หนึ่งเลยคือนำเข้าสองคือกลุ่มที่มี หนี้ที่เป็นเงินดอลลาร์เยอะๆนะซึ่งวันนี้เราเลือกมาเป็น2ตัวเลยเป็น top pick ด้วยนะคือ GPSC นะแล้วก็ BGRIM เลย
อืม
นะครับสองตัวเนี้ยมีหุ้นมี หนี้นะเป็นเงินกู้นะที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะเพราะนั้นตรงนี้จะได้ประโยชน์ในเรื่องของตัว
ครับ
FX ตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเรามองกัน เข้าไปลึกๆเนี่ยตอนช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะเพราะนั้นตัว
อืม
ราคาแก๊สซึ่งเป็นต้นทุนของทั้งสองบริษัทเนี่ยน่าจะมีการ drop ลงหรือว่าถ้าไม่ drop ลงก็อยู่ทรงตัวระดับต่ำนะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยทำให้ตัว margin ของตัวโรงไฟฟ้า SPP ของเขาเนี่ยน่าจะทำได้ดีด้วยนะครับวันนี้ก็เลยยกเป็น2หุ้นเด่นเลยครับก็คือ GPSC แล้วก็ BGRIM นะราคาพื้นฐานของ GPSC เนี่ยอยู่ที่46 บาทนะครับแล้วก็ BGRIM เนี่ยอยู่ที่16 บาท
อืม
นะครับหรือว่าถ้าจะมองเป็นระยะกลางยาวอีกนิดนึงนะครับธีมเรื่องดอกเบี้ยขาลงก็อาจจะมองเป็นกลุ่ม
อืม
Finance ด้วยก็ได้
อืมครับ
นะครับก็ตัว top pick ของเราจะเป็น KTC นะฮะแล้วก็ MTC นะครับส่วนธีมเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอันนี้หนีไม่พ้นในส่วนของกลุ่มค้าปลีกนะครับ
อืม อืมครับ
อืม
ตัวเด่นๆของเราเป็นโฮมโปรแล้วก็CPALL นะครับ
อืมอ้าว
อืมครับ
แหม่ดู แถมสักนิดหนึ่งคุณชัยยศคือมันมีอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่นักลงทุนเองนะฮะประชาชนคนไทยเองก็เฝ้ารอดูความชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของรถไฟ 20 บาทตลอดสาย เมื่อวาน
ครับผม
นายกอนุทินส่งสัญญาณเหมือนว่ามันน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยดีสำหรับรัฐบาลนะเพราะมันอาจจะขาดทุน ตรงนี้ยังไงฮะคือมันถ้ามันเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นมันจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นด้วย
คือต้องเรียนอย่างนี้นะว่าจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเรามองเรื่องของตัว20 บาทเนี่ยตลอดสายเนี่ย
อืม
ช่วยเป็นผลประโยชน์นะให้กับหุ้นในตลาดนะอย่างเช่น BTS หรือ BEM
อืม
นะครับแต่ก่อนนะแต่ว่า เหมือนช่วงท้ายๆเนี่ยนะตัวเงื่อนไขเนี่ยจะเปลี่ยนไป
อืม
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการแชร์ ตัวรายได้ นะเรานึกว่าสมมุติว่าเกิน20 บาทสมมติคุณซื้อ60 บาทนะคุณใช้ไป60 บาทส่วนต่าง40 บาทเนี่ยคุณต้องจ่ายให้กับทาง
ผู้ให้บริการอืม
BTS หรือ BM
อืม
นะครับปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยไอตัวส่วนต่างเนี่ยมันเป็นการแชร์ลิง
อืม
อืม
นะมันเลยทำให้ตัวราคาหุ้นของ BTS แล้วก็ BM ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย drop ลงมาค่อนข้างแรง
อืม
นะครับคือเหมือนเงื่อนไขมันมีการเปลี่ยน
อืม
นะครับแต่ว่าตรงนี้สมมุติถ้ามีการยกเลิกนะไอตัว20
ครับ
บาทตรงนี้มีการยกเลิกไปไอตัว sharing ตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดนะส่วน
อืม
อืม
เรื่องตัวสัมปทานก็ยังคงอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าตัว BTS หรือ BM เนี่ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเด้งกลับเข้าไปสู่ตัวราคาพื้นฐานของเขาได้นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามองในเชิงที่มันเป็น macro economics บ้างล่ะว่าเช่นถ้าทำได้จริงเนี่ยไอการลดภาระค่าเดินทางของประชาชนลงตรงนี้อาจจะไปช่วยกระตุ้นการบริโภคให้เพิ่มขึ้นมาได้ มันดูเกินความเป็นจริงไหมไอการวิเคราะห์ตรงนี้
คือถ้าถามว่า ไปลดค่าโดยสารแล้วเขาจะเอาเงินตรงนี้ไป ใช้ต่อ ในการจับจ่ายใช้สอยหรือเปล่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่บุคคลนะครับพอดีเราไม่ได้มีตัวเลขขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็เป็นแล้วแต่บุคคลนะฮะแ
อืม
อืม
ต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการกำลังซื้อที่มีเพิ่มขึ้นอันนี้มีแน่นอนนะครับซึ่ง
อืมครับ
ผมคิดว่ามีส่วนหนึ่งแหละนะครับที่จะไปจับจ่ายใช้สอยไปอุปโภคบริโภคพวกนี้มากขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าจะได้สัดส่วนตามที่ทางรัฐบาลต้องเข้าไปชดเชยหรือเปล่าตรงนี้เราไม่ได้มีตัวเลขขนาดนั้นนะครับ
อืม
อืม
อืมอืมครับ
อ่ะโอเคคุณชัยยศวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยศจิวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับแหมก็โจทย์เมื่อสักครู่1,300มีโอกาสแตะมีโอกาสเห็นนะ
อืม
ในแง่ของ 1,300 ในปีนี้นะครับแล้วก็แรงกระตุ้นแรงหนุนก็หนีไม่พ้นเรื่องของฟันโฟที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงตั้งแต่กรกฎาคมนะครับแล้วก็สำหรับกลยุทธ์นะครับก็มีอยู่3ธีมด้วยกันนะครับธีมแรกก็หนีไม่พ้นนะช่วงนี้กำลังเป็นธีมสำคัญก็คือเรื่องของบาทแข็งนะครับก็มี2หุ้นนะครับที่คุณชัยยศแนะนำไว้ก็คือตัวของ GPSC กับ BGRIM นะฮะ GPSC เนี่ยราคาพื้นฐานนี่46 บาท BGRIM เนี่ย16 บาทนะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นไฟฟ้า 2 หุ้นเนี่ยนะฮะที่เป็น top pick ณตอนนี้นะครับขณะกันอีกธีมหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยขาลงอันนี้ก็จะมี 2 หุ้นด้วยเหมือนกันก็คือตัวของ KTC แล้วก็ MTC แล้วก็อีกธีมหนึ่งนะครับก็คือมองยาวไปแล้วฮะเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ก็จะมีธีมค้าปลีกนะครับก็มี Home Pro กับ CPO เป็นตัวหลักเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น3ช็อตแล้วครับสั้นกลางยาวนะฮะสำหรับในแง่ของกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้นะครับ